ผ้าใบสีขาวแน่นอนเลย ถ้าใครมีกำลังซื้อ Copy ได้ Copy ไปเลย ไปซื้อตาม แต่ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองงบน้อย ให้ดูรูปแบบเรียนรู้นำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับตัวเอง รูปที่สองก็จะเป็นสี neutral สีเบจต่างๆ เนี่ยถ้าคุณใส่รองเท้าพวกนี้นะ มันจะทำให้คุณสามารถ match ได้กับเสื้อผ้าหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นกางเกงยีนกางเกงขาสั้นกระโปรงเดรสอะไรต่างๆ คืออย่างหนึ่งเลยทำไมครูเคทถึงนำไอเดียนี้มาถ่ายทอดเรียกว่า practical คือมันใช้งานได้จริง แล้วมัน work กับเสื้อผ้าหลากหลาย ลุคเขาใส่เป็น smart casual look จริงๆ ลุคเนี้ยมันจะปรับให้เป็นรองเท้าส้นสูงหัวแหลม ก็จะดูเป็น business look ได้เลย แต่ว่าพอใส่กับ sneaker หรือผ้าใบเนี่ย มันก็ได้ลุคที่มันดู smart casual ก็คือใส่ไปเที่ยวสบายๆ แต่ก็ยังดูดีดูฉลาด ตรงคอนเซปต์ครูเคทเลยครูเคทสอนให้ผู้หญิงสวยและฉลาดมากขึ้น แล้วก็คุณมีชุด blazer เอามาใส่กับเสื้อลายเสื้อยืดข้างใน แล้วก็ใส่กับรองเท้า sneaker ดูอย่างลุคผู้หญิงคนนี้ เขาใส่เป็นสไตล์แบบ masculine ก็คือมีความเป็นผู้ชายใส่กางเกงหลวมๆหน่อย blazer oversize แล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบสีขาว อ่าดูสิเนี่ยเขาใส่เป็นเสื้อดำเสื้อยืดสีดำกางเกงรองเท้าผ้าใบ ง่ายๆมากๆ แล้วก็ดูเท่ดู smart ชุดสีเบจคุมโทนเป็นสี neutral ก็ใส่กับผ้าใบขาวก็สวยเนี่ยใครถามครูเคทไปเที่ยวอากาศหนาวจะแต่งตัวยังไงครูเคทอยากให้ไอเดียอย่างนี้นะคะว่าความหนาวแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่เท่ากัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของอุณหภูมิอันดับที่ สอง เรื่องของความสะดวกสบาย คือการเดิน ถ้าหิมะตกเราจะใช้อะไรใส่รองเท้าอะไร อย่าคำนึงแค่ความสวยงาม นี่น่าจะเป็นพวกแบบ autumn หรือ spring คือฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วงไม่ไม่ถึงขนาดเป็น winter เพราะฉะนั้นกางเกงแบบนี้เสื้อยืดใส่เป็น trench coat ทับ หรือเป็นแจ็คเก็ตทับผ้าใบก็ได้แล้ว ถ้าเกิดออกจากบ้านหน่อยก็พกผ้าพันคอไป คุณจะไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ คุณก็ใส่ได้เลยเนี่ย styling กับกางเกงขายาว ไปญี่ปุ่น เฮ้ย ตอนนี้มันญี่ปุ่นเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสี อ่า ฉันก็ไปชุดแบบนี้ พกผ้าพันคอไปหน่อยถุงมือไปนิด แล้วมันไม่ใช่แบบหนาวขนาดนั้นก็อย่างนี้ก็เอาอยู่ผ้าใบสีขาว เนี่ยครูเคทมีผ้าใบสีขาวอยู่คู่เดียว นานๆทีจะใส่กางเกงทำงานเหมือนที่ครูเคทใส่วันนี้ วันหยุดเอาไป match กับเสื้อยืดคอกลม แล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบ sneaker สีขาว ก็ได้อีกลุคที่มันดูน่ารักมันมินิมอล ถ้าไอเดียอย่างนี้นะคะคือถ้าข้างล่างอ่ะมันเล็กข้างบนใส่เป็นใหญ่ ๆ ได้ มันก็จะดูแบบ styling ดูเก๋ๆได้